สวัสดีครับ ผมสุวิทย์ครับพี่
สวัสดีค่ะ เจซี่ค่ะ
กราบคารวะ กระผมเป้า
น้องสุวิทย์มีความฝันอะไรบ้างครับ
ผมเนี่ยอยากทำรายการแบบชิงร้อยชิงเหรียญครับ ตลก หก เจ็ด แปด ใหม่กับเกมพันห้าแบบนี้เลยพี่
กระผมอยากจะส่งเสียงดนตรีของผมออกไป
อยากเอาเงินรางวัลที่ได้นะคะ ไปบูช่อง TikTok ของตัวเองค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชิงร้อยชิงเหรียญรายการที่ทำให้ทุกคนได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้ และตอนนี้ครับเราเดินทางเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วครับผม ผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่จะได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริง ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ และเจ้าของความฝันที่จะเป็นจริงในวันนี้ นั่นก็คือ คือ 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 ทุกคนครับ
ฮะ คือไงอ่ะ
ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะความฝันของทุกคนเป็นจริงได้ที่นิเทศ บี ยู และมาเจอกันที่งาน Open House บี ยู สองพันยี่สิบสี่
เฮ้ย แล้วงานมันจัดเมื่อไหร่อ่ะ